You are listening to MAHAWEE STORY. Happiness is here and now. หากเอ่ยชื่อถึงองค์ทะไลลามะ ก็คิดว่าคงไม่มีใครที่ จะไม่รู้จักท่าน ในฐานะที่ท่านเป็นผู้นำ ทางด้านจิตวิญญาณ ของชาวทิเบต รวมถึงเป็นที่รู้จัก และเป็นที่ยกย่อง ยอมรับจาก คนทั่วโลก และนอกจากนี้ตัวองค์ท่านทะไลลามะเองท่านก็ ยังได้รับรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพ ในปีคริสต์ศักราช 1989 และยังได้ขึ้นปกนิตยสารไทม์ โดยได้รับการ ยกย่องว่าเป็นบุคคลผู้ ทรงอิทธิพลต่อโลก จริงๆแล้วองค์ท่านทะไลลามะ ก่อนที่ท่านจะมีชื่อเสียงแล้วก็เป็นที่เคารพนับถือของคนทั่วโลก ตัวท่านเองก็ต้องผ่านการ เคี่ยวกรำอย่างหนักทั้งในแง่ของการศึกษาด้านปริยัติ แล้วก็การปฏิบัติ จนมีความเข้าใจลึกซึ้งเกี่ยวกับพระพุทธศาสนา แล้วก็รอบรู้ในพระคัมภีร์ต่างๆ ของนิกายทั้ง4 แล้วก็ในขณะเดียวกันตัวท่านเองก็มี คุณสมบัติด้านในที่หลายคนรู้สึกได้เมื่อ อยู่ใกล้ชิดท่าน แม้จะไม่เคยรู้จักท่านมาก่อน นะว่ากันว่าเมื่อ 30 ปีก่อนเนี่ย องค์ทะไลลามะท่านเคย เสด็จเยือนประเทศเม็กซิโก เจ้าภาพได้จัดหาคนมารักษาความปลอดภัยให้พระองค์ท่าน เนื่องจาก เจ้าภาพมีทุนจำกัด จึงได้จ้าง คนระดับล่างมาดูแลพระองค์ท่าน คนเหล่านี้พื้นเพแล้วเป็นนักเลงนะชอบกินเหล้า พูดจาหยาบคายมีอะไรก็เอะอะโวยวายนะไม่มี กิริยามารยาท นะ แต่หลังจากที่ดูแลพระองค์ ท่านดาไลลามะเพียงแค่2 วัน ก็ รู้สึกซาบซึ้งแล้วก็ประทับใจในพระองค์ท่านดาไลลามะเป็นอย่างยิ่ง ทุกคนต่างชื่นชม แล้วก็ พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าพระองค์เป็นคนที่น่ารักที่สุดในโลกคนหนึ่ง แล้วก็ต่างก็ได้พาคนในครอบครัวของตนเองมารับพรจากพระองค์ท่าน ทั้งที่ คนเหล่านี้นะเป็นคนที่นับถือคริสตศาสนา แม้ว่าตัวท่านเองจะได้รับการยกย่องในฐานะผู้ที่มีความรู้ความเข้าใจมีภูมิธรรมขั้นสูง และก็เป็นตัวแทนชาวพุทธที่มีความโดดเด่นที่สุดในโลกคนหนึ่ง แต่ว่าพระองค์ท่านกลับมี ความถ่อมตัวมาก พระองค์จะตรัสเสมอว่าพระองค์เป็น พระธรรมดา เป็นพระธรรมดานะ เคยมีคนถามว่าการบรรลุธรรมเป็นอย่างไรนะ พระองค์ก็ตอบว่า อาตมาก็ไม่รู้ ขอให้ไปถามอาจารย์พระองค์นั้น นะแล้วพระองค์ก็เอ่ยชื่อวิปัสสนาจารย์ที่ มีพรรษาสูงกว่า เมื่อมีคนถามพระองค์ว่า อะไรล่ะที่ทำให้พระองค์มีความสุขที่สุด แทนที่พระองค์จะพูดถึงสภาวะธรรมขั้นสูง พระองค์กลับตอบสั้นๆว่า อาหารดีแล้วก็ การพักผ่อนที่เพียงพอหลับสนิท เคยมีคนถามพระองค์ว่า พระองค์จำได้ไหมว่าชาติก่อนพระองค์เป็นอะไรนะพระองค์ก็ทรงหัวเราะแล้วก็ตอบด้วยความร่าเริงว่า รู้ไหม อาตมาเองยังจำแทบไม่ได้เลยว่า อาทิตย์ก่อนเนี่ยอาตมาทำอะไรบ้าง พระองค์ทรงเป็นผู้ที่มีความเห็นอกเห็นใจต่อผู้คนมากมายนะ มี หญิงคนหนึ่งนะเคยเล่าให้ฟังว่าเธอเนี่ย ได้ สูญเสียบุคคลอันเป็นที่รักไปนั่นก็คือพ่อ สีหน้า ตอนที่เธอเข้าไปพบกับองค์ทะไลลามะ ได้บ่งบอกถึงความเศร้า พระองค์ตอบว่ารู้ไหม อาตมาเนี่ยพิจารณาความตายวันละ5 ครั้ง แต่หากว่าวันนั้นมาถึงจริงๆเนี่ย อาตมาเกรงว่าอาตมาเนี่ย จะพลาดพลั้งไป มีเรื่องเล่าว่าเคยมีฝรั่งคนหนึ่งถามพระองค์ว่า การุณาตอบสั้นๆง่ายๆได้ไหมว่า ทำอย่างไรจึงจะบรรลุธรรมได้เร็วที่สุด องค์ท่านดะไลลามะทรงมองชายผู้นั้นอยู่ตรงหน้า พิจารณาใคร่ครวญเขาอย่างใกล้ชิดอยู่พักหนึ่ง แล้วตัวพระองค์ท่านเองก็มีน้ำตาคลอเบ้า พระองค์ทรงกำลังบอกเขาหรือเปล่าว่า คนเรานั้นต้องผ่านความทุกข์ยากแสนสาหัส มาสักเท่าไหร่กว่าจะบรรลุธรรมได้ หรือตัวท่านเองอาจกำลังรู้สึกสงสาร ตัวเขาอยู่ก็ได้ ที่ชายผู้นี้จะต้องผ่านความทุกข์ยาก ความลำบากมามากมายแค่ไหน กว่าจะมาถึงจุดที่จะตั้งคำถาม ถึงการที่อยากจะพ้นทุกข์ สิ่งเหล่านี้แสดงให้เห็นถึง หัวใจที่เปี่ยมด้วยความมีเมตตา ความเป็นธรรมดาที่ พระองค์ท่านได้ทรงแสดง ต่อบุคคลที่อยู่ใกล้ แม้ว่าตัวองค์ท่านดาไลลามะเองจะเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียง เป็นบุคคลที่ทรงอิทธิพล แต่ว่า เมื่อมองย้อนกลับดูที่พฤติกรรม ความประพฤติความปฏิบัติของท่านนั้นเป็นบุคคลที่เรียบง่าย และเปี่ยมด้วยความเมตตา เรื่องนี้สอนให้เรา รู้ว่า คนที่มีภูมิธรรมสูง มีจิตใจที่เปี่ยมด้วยความเมตตาและความกรุณา จะมีความอ่อนน้อมถ่อมตน จะมีความประพฤติที่เป็น ธรรมดากับ ทุกคน ทุกเพศ ทุกวัย แล้วก็มีความเห็นอกเห็นใจใน เพื่อนมนุษย์ด้วยกัน เรียนรู้ที่จะรับฟัง เรียนรู้ที่จะเข้าใจความทุกข์ของเพื่อนมนุษย์ เมื่อเราได้เรียนรู้และเข้าใจใน ความทุกข์ของเพื่อนมนุษย์ บานประตูแห่งความเมตตา ความกรุณาก็จะ ค่อยๆเปิดออกมา เมล็ดพันธุ์แห่งความสุข เมล็ดพันธุ์แห่งความเมตตาก็จะค่อยๆงอกงามในจิตใจของเรา เหมือนกับที่ท่านองค์ท่านดาไลลามะ ท่านได้ทำให้เราเห็นเป็นตัวอย่าง ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟัง MAHAWEE STORY PODCAST แล้วพบกัน EP หน้า ธรรมสวัสดี